สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่อ้วนค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หมอน้องมาในชุดสีฟ้าสวยงามเหลือเกินนะคะ
สวัสดีค่ะ <chuckles>
อ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็หมอน้องมาแล้วนะคะส่วนส่วนพี่จ๊อบไม่มาพี่ขอโทษพี่จ๊อบถ่ายละครวันนี้
อืม
นะคะแล้วก็คุณสามารถนะคะเอส
อ๋อ ค่ะ
เอ็ม เอส เข้ามาเพื่อดูดวง
ค่ะ
อืม
สดๆกับอาจารย์น้องได้นะคะที่ตามเบอร์
อืม
เอส เอ็ม เอส ของบริษัทเราเลย
ใช
ค่ะ
นะคะแล้วก็ถามนิดนึง
่
ค่ะ
ดวงเมืองตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วก็เรื่องดวงเรื่องดวงธุรกิจเนี่ย
ว่า
อืม
แล้วมันมีเคล็ดลับอะไรที่จะให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยแก้เคล็ดแก้เคล็ดที่บ้าน
ได้ค่ะ
เป็นยังไงคะ
คืออย่างนี้นะคะ ในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่ง
เรื่อง
จนถึงวันที่ สิบหก
อืม
เพราะว่าณตอนนี้ดาว เอ่อ ลัคนาของดวงเมืองหรืออะไรต่างๆ
อืม
มันถึงในเรื่องของอุบัติเหตุ เกิดเหตุอันตรายถึงตัวได้
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ ต้องระวัง
แล้วระวัง
เรื่องผ่าตรงผ่าตัดนี่ไงพี่อ้วนอยู่ๆถึงได้ไปผ่าตัดเห็นไหม
โอ
เพ้ราะว่าไม่ได้มีแผนมาก่อนใช่ไหม
ไม่มีแผนไม่มี
อืม
อืม
แผนว่าจะผ่าตัดแต่ว่า
ใช่ อืม
มันมีความรู้สึกเอ๊ะมันมันรู้สึกว่ามันมันมันควรจะผ่าตัดแล้วหมอโทรมาว่า
อืม
ถ้าไม่ผ่าวันนี้นะตอนเที่ยงวันนี้เนี่ยถ้าไม่ผ่าตอนเที่ยงวันนี้เนี่ยมันก็หมอบอกว่าจะไปยาวไปเกือบสิ้นเดือนเลยตอนนี้มันมันไม่ได้เพราะว่าเดือนหน้าจะต้องถ่ายหนังไง
อืม อืม
มันจะยาว
มันจะต้องให้แผลหายก่อนไงก็เลยตัดสินใจผ่าวันนี้ตอน
อืม
อืม
เที่ยงแล้ววิ่งทำรายการแล้วไง
อืม ค่ะ
แล้วตอนนี้ถ้าเกิดว่าคนทางบ้านมันจะต้องแก้แก้เคล็ดด้วยอะไร
อืมแต่ว่าไอในปีนี้ในช่วงนี้แล้วกันเนาะ บอกว่าให้บริจาคเลือดดีกว่า
ดีที่สุดใช่ไหม
อ๋อ
ดีค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวดาวจะยกแล้วไง
เหรอ
หมอหมอน้องแต่บางครั้งเนี่ย
อืม เรากันไว้
การไปบริจาคเลือดบางคนทุกคนก็ทำไม่ได้
มันมีหลายอย่างไงคะคุณคะ
เพราะบางคนเขาไม่กล้าไง
บางคนก็สนับสนุนเรื่องการเงินไง เราทำบุญให้กับ
อืม
สภากาชาด
สภากาชาดถูกต้อง
อ๋อค่ะค่ะค่ะเอาเงินไปใส่กล่องใส่อะไรก็ได้เนาะ
นี่ไงอืม ก็คือทำในเรื่องเกี่ยวกับเลือดเลย
เกี่ยวกับเรื่อง
อืม
ถูกต้อง
การช่วยชีวิตสัตว์ได้ไหม
ถูกต้อง เอาเลือดดีกว่าตอนเนี้ยเพราะว่าดาวราหูกำลังจะยกไง
เอาเลือดดีกว่า อืม
นะคะ เดี๋ยวดาวราหูจะยกวันที่สิบเนี่ย
อืม
ให้ทำบุญเกี่ยวกับเลือดอะ
ทำบุญเกี่ยวกับเลือดเพราะฉะนั้นอย่างนี้ได้ไหมอาจารย์
ถูกต้อง ค่ะ
สมมุติว่าสมมติไปเจอหมาเจอแมวที่ว่ามันมีเลือดมันมีบาดเจ็บนะเก็บไปรักษาเลยได้ไหม
อืม ได้
ได้เนาะ
ได
อื้มอืมอืมอืม
ได้แต่ตอนนี้ว่าถ้าจะเอาให้ตรงประเด็นเลยนะคะ
อืม
ใครที่บริจาคเลือดได้ก็ไปบริจาคเลือดแล้วดี
ใครไปใครบริจาคเลือดได้เนี่ยไปบริจาคเลือดเล่ยที่สภากาชาดไทยตอนนี้เขากำลังขาดด้วย
อืม ใช แต่ถ้าเกิด ถูกต้องเลือดกำลังขาด
อืม
และอีกอย่างถ้าเกิดว่าใครไม่สามารถจริงๆก็เราก็ร่วมไง ร่วมทำบุญด้วยปัจจัยนั่นแหละอืม
เนาะสามบาทห้าบาทเจ็ดบาทมีเคล็ดไหมเมื่อกี้นี่หลังไมค์หลังไมค์ได้ยินบอกว่าให้ให้ให้คุณเหน่งเนี่ยเอาเงินเจ็ดสิบแปดบาทใส่
แล้วแต่ ไม่ฮะ ค่ะ อ๋อ
เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสอง
ซองเจ็ดสิบสอง
ไม่ใช่เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดเหรอตาย
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดเห็นไหม
ขอโทษขอโทษ
<chuckles>
ฟังมันเจ็ดสิบสองเออเออ
ฉันก็ได้ยินว่าเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบแปดบาทใส่ซองสองซอง
อืม แต่นี้ว่าของพี่เหน่งเขาแก้เฉพาะ
อ่ะ แก้เฉพาะเรื่องงาน
อืมแก้เฉพาะเรื่องของเขา
เรื่องงานแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าคนทางบ้านควรจะทำบุญกี่บาทเป็นเคล็ดเนี่ย
อ่า แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่อันนี้เรา
ห้าบาทสิบบาทร้อยสองร้อย
คือเอาให้ทุกคนสะดวกใจแล้วกันนะ
อืม
อืม
คะการทำบุญเนี่ยคือว่าทุกคนต้องสะดวกด้วยเราไปบังคับไม่ได้
อืม
อืม
นะคะว่าใครมีมากทำมากมีน้อยทำน้อยก็พยายามทำเพราะว่าในช่วงเนี้ย
อืม อืม
มันจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไงคะ
อืม
อืม
เราก็
อ่ะนิดนึง
ค่ะนิดนึงค่ะ
นะคะอ่ะแล้วอย่างเหมือนพี่อ้วนเนี่ย
ค่ะ
เหมือนพี่อ้วนเนี่ยอ่ะเอามาสิเหมือนพี่อ้วนตอนเนี้ยเหมือนกับว่าไปไปเนี่ยไปผ่าตัดไปคลิปมาแล้วเนี่ย
อืม อืม
มันก็เสียเลือดเสียเนื้อไปค่อนข้างเยอะเนี่ย
อืม อืม
ขอขออนุญาต
มันจะต้องอะไรยังไงเนี่ย
ก็ในดวงของพี่อ้วนก็เช่นเดียวกันนะ
อืม
บอกว่าพูดถึงมันมันกำลังจะมาเปลี่ยนแปลงไงดาวมันเปลี่ยนแปลงมาครั้งเนี้ยเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่เหมือนกัน
อืม อืม
เขาเรียกว่ามันมัน
มีอย่างนี้เรียกว่าแก้เคล็ดไหม
ก็เราก็พยายามทำบุญแล้วมันจะเสริมไงคะ
อืม
ทำบุญทำบุญได้หลายอย่างหลายวิธีโดยเฉพาะในช่วงเนี้ยนะคะสภากาชาดไทยท่านเขาก็ขาดเลือดเยอะด้วย
ขาดเลือดด้วย
และอีกอย่างหนึ่งดาวก็กำลังจะยกมาเนี่ยมันเป็นโอกาสที่ดีทีเดียว
อืม
นะคะได้ทำบุญด้วย
อ๋ออ่ะนะ
ได้แก้ไขตัวเองด้วย
อาสภากาชาดไทยนะคะใครที่ว่าใครที่ว่ามีมีกำพละกำลังดีๆและร่างกายสมบูรณ์เนี่ยไปบริจาคเลือดเพราะว่าการให้เลือดเนี่ยมันเป็นการให้ชีวิตของคนอื่นเขาด้วยชีวิตเราก็จะดี
นะคะ ค่ะ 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 ดีมาก ค่ะ ค่ะ
นะคะอ่ะแล้วมีบุญอีกบุญหนึ่งนะคะอ่าพระรูปนี้เลยนะคะพระพุทธรูปองค์นี้เลยนะคะเขาบอกว่าขอเชิญอ่าขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีนะคะถวายณวัดป่าเวียงสวรรค์อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนะคะวัดป่าเวียงสวรรค์อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนะคะถวายอ่ากฐินเนี่ยนะคะในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนนี้นะคะใครอยากไปไปได้เลยเริ่มตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเลยนะคะตั้งองค์กฐินสามัคคีทุกองค์รวมกันบนศาลาเลย
อืม
วันที่ยี่สิบห้าคือวันอาทิตย์นี้นะคะไปรวมกันได้นะคะที่วัด วัดป่าเวียงสวรรค์อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนะคะวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้านี้นะคะพระพุทธรูปสวยจังเลยเนาะ
เป็นหินอ่อนแกะนี่ฮะ
สวยจัง
ค่ะ
เป็นหินอ่อนสวยค่ะ
เลย เดี๋ยวที่ทางทีมงานทางช่องแชร์เขาจะไปกันด้วยนะ
งามมาก ค่ะ
อืม
เออเขาจะเก็บภาพบรรยากาศต่างๆเนี่ยเอามาออกโทรทัศน์ในการในในการช่องเราด้วย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นใครอยากไปเจอกันก็ไปได้นะคะอาทิตย์ที่ยี่สิบห้าที่วัดป่าเวียงสวรรค์อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนะคะไปกันได้เลยนะคะอ่ะมาที่มาที่ดู
ค่ะ อือฮึ
มาดูหมอกันดีกว่านะเอา
ดวงกันดีกว่า
ได้ค่ะ
เจ้าแรกเลยวันนี้ประเดิมนะคะ ศุกร์ที่สามทคนะฮะศูนย์แปด
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
การเงินความรัก
วันอะไร
อ่าวันวันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์ค่ะ
อ๋อศุกร์อืม
ตอนนี้ จ้ะ ในเรื่องการเงินการทองในช่วงนี้ของคุณนะคะบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องกลุ้มใจไปนะคะยังมีทางออกแน่นอน
อืม
อืม
เขาเรียกว่าจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาในเรื่องการเงินในช่วงนี้จากนี้ไปสองเดือนเนี้ยค่ะ
อืม
จะดีแล้วเงินให้ฉกฉวยโอกาสนี้ไว้เนาะ
ใช่ถูกต้อง ถูกต้องค่ะคือว่าเหมือนกับคนที่กำลังติดขัดหรืออึดอัดเรื่องเงินหรือคิดมาก
อืม ค่ะ
จะดีขึ้น
จะดีขึ้นจะ
อืม
อ่ะ
มีคนเข้ามาช่วย
อ่ะยี่สิบเมษาหนึ่ง
นะคะ
เออ
ห้าการเงินนี่วันอะไร
จ้ะ อ่าจ้ะ
บอก
ไม่บอก
ไม่
วันมา
วัน
เป็นไร
ด้วย
ไม่บอกวัน
ไม่เป็นไรค่ะอ่ะ
อ่ะได้ไหม
อ๋อ
ยี่สิบเมษายนหนึ่งห้าตอนนี้ว่าในในช่วงอายุเขาเดี๋ยวดูซิ
อืม
สี่สิบนะคะ
อืม
อืม
ในช่วงนี้มัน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 จะเกิดเหตุแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเข้ามามีการเปลี่ยนแปลงแบบเร็วไวหน่อย
อืม
เสียเงิน
ก็จะบอกว่าเสียไหมไม่ทายว่าเสียค่ะก็เป็นเรื่องราวดีๆแหละแต่ว่าจะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงแบบเร็วหน่อยอะ
อืม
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 ว่างั้นเถอะเนาะ
นะฮะ
จ้ะ
อ่ะ
เอออ่ะคนนี้ชื่อคุณนิด
ชื่อคุณนิดสิบเก้ามิยอหนึ่งสี่โดนโกงแล้วถูกเขาเอาเปรียบ
เออ
ก็อย่างโง่สิคะลูก
เออ
บางทีโง่จนเกินไป บางทีเขาเอาเปรียบแล้วโกงเอานะ
อ่า ตอนนี้บอกว่าในในเรื่องการเงินการทองในช่วงนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครจะมาพูดอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นตามคำพูดหรอกค่ะคุณคะ
อืม
เขาบอกว่าจะเอามาคืนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาหลอกไปวันๆ
อ๋อเหรอ
อืม
ไม่เป็นอย่างที่ตกลงนะคะ
เหรอ แล้วที่สุดเราจะได้คืนไหม
ตอนนี้ว่าในในดวงของเขาคือเราไม่เห็นในเรื่องของรายละเอียดต่างๆไง
อ๋อ อ่าฮะ
นะคะแต่ว่าในเรื่องของณดาวตอนนี้ที่มันปรากฏอยู่อะยังไม่ได้
<coughs> อ๋อเหรอฮะ
ยังยังอึดอัดอยู่
ก็ก็ต้องอดทนรอกันไป
ค่อนข้างจะคิดมากนะคะค่ะ
นะฮะ เหรอ
ค่ะ
อ่าวันพุธ
อ่าวัน
มีสาย
ที่สิบ
พุธ
เข้ารับโทรศัพท์ด้วยค่ะ
ค่ะ
อ่าวันอะไรคะ
สวัสดีค่ะ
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 ค่ะ
อ่าวันอะไรเอ่ย
เกิดวันวันน่าจะเป็นวันเสาร์ประมาณตีสามสี่สี่เป็นวันเสาร์ไหมคะพี่
ฮะ
อ่าเช้ามาเป็นวันเสาร์หรือว่ายังไงคะ
เช้าเป็นวันอาทิตย์อะค่ะ
อ๋อยังเป็นวันเสาร์อยู่ค่ะ
อ๋อ อ๋อฮะ
ค่ะ
ค่ะวันเสาร์ที่ยี่สิบตุลาหนึ่งเจ็ดค่ะ
จ้ะ
ยี่สิบ
ค่ะ
หนึ่งเจ็ด
ตุลา
ยี่สิบตุลาหนึ่งเจ็ดค่ะ
จ้ะ
ตอนนี้ก็สามแปดแล้วนะคะอยากทราบเรื่องอะไรคะ
ค่ะ เรื่องเกี่ยวกับการเงินนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องสามีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม จ้ะตอนนี้บอกว่าในเรื่องการเงินการทองของคุณในช่วงนี้นะคะของคุณนะมันจะมีการเริ่มต้นอะไรดีๆแหละนะคะ
อืม
ค่ะ
การเงินการทองยังไปได้ดีอยู่นะคะยังไม่เสียหายยังไม่อะไรคืออาจจะมีในเรื่องของการวางแผนเข้ามาอาจ
อืม
ค่ะ
จะอยากจะทำอยากจะเริ่มต้นอะไรอ่ะ
อืม
นะคะตอนนี้ยังไปได้ดีอยู่ค่ะนะคะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
จ้ะยังไม่เสียหายเนาะ
เราเรื่องสามีเขาเขาสุขภาพไม่ค่อยดีอะค่ะพี่
อ่าจ้ะตอนนี้บอกว่าสามีคุณเกิดวันอะไรคะ
เกิดวันเสาร์เหมือนกันค่ะ
อ๋อถ้าสุขภาพไม่ดีนี่ต้องเป็นเกี่ยวกับหนึ่งเกี่ยวกับพวกระบบภูมิแพ้ได้นะ
อืม
ใช่ค่ะ
ระบบภูมิแพ้ที่เป็นอยู่นี่ภูมิแพ้ไหมคะ
เป็นเกี่ยวกับปอดอะค่ะพี่
อ่านั่นแหละปอดก็คือ
อืม
อืม
ภูมิแพ้นั่นแหละ
อืม
เหรอฮะ
ตอนนี้บอกว่าในช่วงนี้มันจะเป็นด้วยตั้งแต่พฤษภาเข้ามาเนี่ยรู้สึกว่าอาการเก่ามันวนกลับมาใช่ไหมล่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพิ่งเพิ่งเพิ่งจะแบบไปตรวจเลือดมาหมอเพิ่งจะบอกมีเป็นปกติเมื่อต้นเดือนนี้เองค่ะ
เนาะ อืม อืมอืมเพราะว่าในดวงของสามีคุณน่ะอาการเนี่ยมันจะเหมือนกับโรคโรคเก่ามันวนกลับอะยังไงก็เกี่ยวกับพวกระบบน้ำในร่างกายมันเสีย
อืม
อืม
แต่นี้บอกว่าถ้าจะทำบุญน่ะนะคะอันเนี้ยถ้าเกิดจะไปแก้ไขให้เขาให้เขาสุขภาพดีอะเนาะเอา
ค่ะ ค่ะ
อืม
รองเท้าไปถวายพระหน่อยนะคะ
เออ
รองเท้า
จ้ะรองเท้าเอาเอาสักสองคู่ก็พอ
อ่ะกี่คู่ฮะอาจารย์กี่คู่ฮะ เออ
ค่ะ
เอาแบบดีๆเลยเนาะ ไปไปถวายวัน
ค่ะ
อืม
วันพฤหัสเลยก็ได้
วัน
อืม
นะคะ
พฤหัสใช่ไหม
ค่ะ
จ้ะจ้ะนั่นแหละ
ค่ะโอเคนะคะ
อ่าจ้ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะ นะคะส่วนใครที่ว่าอยากจะดูดวงแบบตัวต่อตัวกับอาจารย์น้องคือไม่ใช่หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์นะคะดูดวงทางโทรศัพท์แบบตัวต่อตัวได้พูดได้คุยกันเลยเนี่ย
อืม ค่ะ
อืม
คุณสามารถโทรไปจองคิวได้นะคะที่ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง หก ห้า หก เก้าแล้วพี่บอกเลยว่า
อืม
พี่ว่าเป็นอีกคนหนึ่งนะที่ว่าเวลาจะทำอะไรจะปรึกษาอาจารย์น้องตลอดนะคะพออาจารย์น้องบอกให้แก้เคล็ดเนี่ยพี่ก็จะไปแก้ตามแล้วก็
อืม
สิ่งที่พี่เชื่ออาจารย์น้องนี่ก็คือคือไม่เคยให้เราไปแก้แล้วจะต้องเสียตังค์ไปต้องแก้นู่นแก้นี่เอาเงินเข้ากระเป๋าอาจารย์น้องไม่มีเลย
ไม่
อืม
เสียสมัยก่อนพี่ดูเนี่ยเสียสองร้อยแต่ตอนนี้สามร้อย
เอา อืม
อืม
นะคะสามร้อยเนี่ยคุณจะโทรไปนัดเวลาแล้วก็บอกวันเดือนปีเกิดแล้วอาจารย์น้องเนี่ยเขาจะเอาทั้งหมดเนี่ยไปดูเป็นดวงมาก่อนแล้วก็โทรนัดคิวกันว่า
อืม
ดูดูดวงหนึ่งนะสี่สิบห้านาทีแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยมันสามารถแก้ได้ตรงจุด
อืม
บางอย่างบางคนเนี่ยดวงเสียหายเนี่ยมันจะทำให้หนักกลายเป็นเบาและตรงไหนที่มันเป็นดวงที่ว่าดีๆเนี่ยมันก็จะทำให้ดียิ่งขึ้น
มันก็เสริมไป
มันจะเสริมไปแล้วพี่บอก
อืม
อืม
เลยว่าพี่เนี่ยเป็นคนที่ว่าดูดวงกับอาจารย์น้องแล้วแล้วพี่ปฏิบัติตาม
อืม อืม
คือทุกคนจะรู้ว่าพี่ไม่มีวันที่จะเชื่อหมอดู ไม่มีวันแต่พี่เชื่ออาจารย์น้องเพราะอาจารย์น้องเนี่ยพิสูจน์ให้พี่ประจักษ์แล้วว่าเป็นคนที่ดูดวงได้ค่อนข้างแม่นแล้วไม่ใช่เป็นธุรกิจกับการดูดวงไม่ใช่
อืม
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 จะเป็นศาสตร์แห่งการดูดวงจริงๆคุณสามารถจองได้นะคะจองดูดวงได้แต่ว่าเสียตังค์นะคะสามร้อยบาท
อืม
นะคะพอโอนเงินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะจัดคิวให้เลยแล้ววันหนึ่งดูสิบดวงเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากโทรไปจองคิวตอนนี้ได้เลยนะคะศูนย์แปดหนึ่ง
เออ อืม
หก หนึ่ง หนึ่ง หก ห้า หก เก้าแล้วก็คุณก็จะรู้สึกโปร่งเบาสบายร้ายจะกลายเป็นดีเหมือนพี่อ้วนค้าขายดีมากๆชีวิตดีค้าขายดีแล้วก็
อืม
พอพอพอได้คุยได้รู้จักอาจารย์น้องมากๆแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกคนจะรู้ว่าพี่เนี่ย เป็นคนถ้าถ้าไม่ได้ของดีจริงๆพี่จะไม่พูดนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์น้องคือของดีซึ่งซึ่งพอคุณดูเสร็จปุ๊บคุณจะรู้เลยว่าคุณจะไม่เหมือนนักพยากรณ์ที่ไหนนะคะสามารถโทรไปได้เลยนะคะที่ศูนย์
อืม อืม
แปด หนึ่งตอนนี้เลยนะคะหก หนึ่ง หนึ่ง หก ห้า หก เก้าแล้วดวงคุณเนี่ยจากหนักๆจะกลายเป็นเบาร้ายจะกลายเป็นดีรวยแล้วเนี่ยจะรวยร่ำรวยมหาศาลเหมือนน้ำตกไหลเข้ามาบ้านคุณเต็มไปหมดเลย
เอออ่ะ
นะคะอ่ะ
ทีนี้รายต่อไปวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดสิงหา
ค่ะ ค่ะอายุตอนนี้สองเจ็ดเนาะ
อายุปีสองเจ็ดความรัก คนไทยไม่ค่อยห่วงสุขภาพเนาะเจ้าเมื่อกี้ถาม
อ่า
ความรัก
สุขภาพ
อันนี้ว่าวันหลัง
อืม
ความรักก่อน
อ่า
คือคือพี่ว่าอย่างนี้นะจะพูดให้ฟัง
หืม
ยังไงฮะ
อย่าอย่าเพิ่งดูเดี๋ยวจะจะพูดให้ฟังนะว่าคนไทยเนี่ยเรื่องดวงเนี่ยพี่บอกเลยว่าอาจารย์น้องทักพี่ยังไงพี่ก็ไม่ใช่ว่าทำตามแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่ก็ยังเออ
อืม
อืม
ชีวิตมนุษย์เราเนี่ยหมอดูเนี่ยสามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เจ็ดสิบต้องฝ่าฟัน
ถูกต้อง
เออเจ็ดสิบเนี่ยสามสิบลิขิตฟ้าเจ็ดสิบต้องฝ่าฟัน
ถูก
ต้อง
อืม
ต้องค่ะ
สู้ถ้าไม่สู้มันจะไม่ชนะพี่จะคิดแบบนี้นะแต่ว่า
ค่ะ
อืมฮึ
คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาจารย์น้องให้พี่มาพี่จะเป็นแนวทางแห่งชีวิตพี่
อืม
นะคะแล้วก็แล้วก็ เราจะต้องปฏิบัติตัวดีด้วยปฏิปฏิบัติชอบ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง
อืมฮึอืม
ด้วย
คือการทำการดูดวงนะคะ อย่าไปลุ่มหลงนะคะ
อืม
อืมอืม
ดูดวงต้องพิจารณาด้วยนะคะ ว่าพยากรณ์มาบางคนพยากรณ์ร้ายกาจมากเนี่ย
อืม อืม
อืม
กังวลจนทำอะไรไม่ได้
ใช
ก็เลยกลายเป็
เลย
่
นร้ายจริง
นะคะตอนนี้บอกว่าไม่ต้องกังวลเนาะ
อืมอืม
เขาเรียกว่าไม่ให้ประมาทกับชีวิตมันเป็นแค่แนวทาง
เป็นแนวทาง
อืม
ให้คิดใช่ไหมคะพี่เหน่ง
อืมอืมฮะฮะ
ไม่ให้ประมาท
อืม
ตอนนี้บอกว่าในในการพยากรณ์เนี่ยเราก็ต้องพิจารณาหลายอย่างนะ
ฮะ
อืม นะคะเอาลองดูกันแล้วกัน
อืม
อ่ะ
นั่นน่ะ
นะคะ
เจ้าวันจันทร์อ่ะเจ้าวัน
จ้า
อ่ะ
จันทร์เอาความ
จ้ะ
จะ
รักอย่างเดียว
ในเรื่องความรักเนาะ ความรักตอนนี้มันจะเป็นในเรื่องของเดี๋ยวดีเดี๋ยวเสียเหมือนกัน
อืม
อืม
นะคะ อึดอัดเรื่องความรัก เพราะว่ามันจะไม่ค่อยได้ เขาเรียกว่าห่างๆกันหน่อย
แล้วอย่างนี้มีวิธีการแก้ไหม
อืม
ก็วิธีการแก้คือมันแค่ช่วงเดียวอะนะคะ
อืม
อืม
มันแค่ช่วงเดียวมันก็ไม่ได้ไม่ได้กระทบอะไรมากมาย
อืม
คือคืออาจารย์อาจารย์น้องกำลังจะพูดบอกว่า
ระยะเดียว อืม
เรื่องเรื่องดวงของคนเนี่ย
บางสิ่งก็ต้องทนบ้างอืม
ดวงของคนเนี่ย มันจะเป็นเหมือนกงล้อเกวียน มันจะ
ถูกต้องฮะ
อืม
ค่อยๆหมุนไปหมุนไปเวียนว่ายตายเกิดไปดีและไม่ดีค้าเค้ากันไป
อืม ถูกต้องค่ะ มันก็บางบางคนมันก็มีบางทีนะคะ มันก็ต้องมีบ้างบางช่วงที่ทุกข์บ้าง
อืม
อืม
นะคะ มันมันไม่มีอะค่ะในโลกนี้ที่แก้ไขได้ทุกเรื่องราวทีเดียว
แล้วทำไมพี่เหน่งถึงทุกข์ตลอดชีวิต
ตอนนี้ว่าลัคนาของคนเราเนาะ
คุณแม่ยกยกตัวอย่างห่างๆตัวก็ได
นี่ไงเดี๋ยว เดี๋ยว้กำลังกำลังจะ
โอ้โห
happy ending แล้ว
มันมีสลับกันมันไม่ตลอดชีวิตหรอก
นี่ไงเชื่อไหมฉัน
มันมีสลับกัน
ด้วยค่ะ
อ่าเอาเอาโทรศัพท์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็อ่ะ
โทรโทรจากไหนคะ
อืม พี่ พี่พี่โทรจากมอเกษตรนะคะ
จ้าจ้า
มอเกษตรนะคะเอาพี่
ค่ะ
ค่ะ
เหน่งไปด้วยสิ
เออ
อ๋อ เออจะถามเรื่องให้ลูกสาวนะคะ คุณหมอ
อ๋อได้
อ๋อ
คะ
ค่ะค่ะ
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะวันที่เท่าไหร่คะ
เออวัน วันจันทร์ปีจอนะคะ
ค่ะ
เดือนเจ็ดหรือเปล่าคะ
เออเดือนพศหนึ่งสามค่ะ
พศ
อืม
เกิดวันตีสองแปดนาทีอะค่ะ
ค่ะ จ้ะ จ้ะ
ลูกอายุสี่สี่สิบสองเหรอ
ค่ะ
อ๋อเหรอคะอ่ะ
แม่อายุห้าสิบแปดค่ะ
โอ้โหแม่ยังเสียงสวยอยู่เลยนึกว่าวัยรุ่น เออ
อยากทราบเรื่องอะไรคะ
อยากทราบเรื่องชีวิตของเขาอะค่ะทำไมยุ่งเหยิงไปหมดเลยค่ะคนเป็นแม่กุ้มแทนเลยค่ะ
อืม
โอ้โหสี่สิบแล้วนะ
จ้ะ ตอนนี้บอกว่าในในในดวงของน้องเขาเนี่ยนะคะ น้องเขาเนี่ยจะเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ย มีความมุ่งมั่นค่อนข้างดีนะ
อืม
จริงๆอะนะคะ แต่นี้บอกว่าไอ้เรื่องที่ว่ายุ่งเหยิงเนี่ยด้วยความที่ว่าเขาจะเป็นคนทำอะไรเขาจะไม่ค่อยบอก
อืม
นะคะเขาจะมีเหตุปกปิดซ่อนเร้น โดยเฉพาะในช่วงสามปีมาเนี้ยค่ะ นะคะ
ค่ะ
เป็นอย่างนั้นไหมคะสามปีนี้นะคะ
ค่ะค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
ตอนนี้บอกว่าไม่ไม่ต้องเป็นกังวลอะไรไปนะคะ บอกว่ามันมันก็ระยะหนึ่งอะค่ะนะคะ จะบอกว่ามันเป็นช่วงเสียหายไหม มันยังไม่ได้ถึงกับเสียหายอะไรอะค่ะนะคะ
อืม
จ้ะ
อาจารย์คะแล้วมีทางที่จะช่วยเหลือเขาได้ไหมคะนอกจากการเงินเนี่ยค่ะ
อืม บอกว่าในเรื่องการเงินเอยอะไรเอยเนี่ยในช่วงช่วงนี้เขาก็อึดอัดอยู่นะ เพราะว่าในดวงของเขาเนี่ยมันเสียเรื่องทั้งการเงินและความรักไงในช่วงเนี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ต้องแก้เนาะ
ก็ถ้าเกิดว่าจะเอาให้ดีจริงๆอะต้องเห็นดวงของเขาจริงๆเลยอะค่ะ
โทรไปคุย เนาะโทรไปขอคิวเนาะ
แล้วมันจะได้แก้ไม่ผิดพลาดหรือว่าเราเราพิจารณาในดวงเขาจริงๆมันเห็นหมดไง
อืม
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 ต้องดูตามดวงนะคะต้องต้องให้เขาโทรไปคุยค่ะต้องไปจองดูดวงแล้วก็มันจะได้ละเอียดมากกว่านี้
อืม คืออันเนี้ยมันดูได้ค่ะว่าในช่วงเนี้ยเขาเป็นยังไงบ้างอย่างนี้ไงคะ
อืม
อืม
นะคะว่าในช่วงเนี้ยเขาค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัวนะไม่ไม่วุ่นวายกับใครหรือทำอะไรก็จะแอบแอบทำหมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะไม่ปรึกษาผู้ใหญ่เลยว่างั้นเถอะ
อืม
อืม
เรื่องแล้วเรื่องหน้าที่การงานนี่เขาต้องออกจากงานไหมคะ
อืม ตอนนี้บอกว่าในเรื่องหน้าที่การงานเนี่ยเขามีเกณฑ์เขาเขามีความคิดแต่ว่ายังยังค่ะยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนในช่วงนี้อะค่ะ นะคะ
ค่ะ
แต่แก้รีบแก้ก่อนรีบแก้ก่อน
ยังยัง ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าในช่วงหลังจากวันที่สิบไปแล้วเนี่ยดาวมันถึงจะเข้ามาในเรื่องของการปรับเปลี่ยนแต่ณตอนนี้เลยอ่ะยังไม่ได้ชี้เหตุถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงค่ะ
จะ
นะคะ
โอเคนะคะ
อืม
ค่ะ
อ่ะอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปตรงนี้แป๊บนึงอ่ะรายต่อไปอันนี้
อะไรต่อไปอะไรต่อไปนะคะวันพฤหัสที่สี่กุมภา
ค่ะค่ะ
สองห้าเรื่องงานค่ะ สี่กุมภาเอ้ยเออเออพฤหัสสี่กุมภา อันนี้อยากรู้เรื่องงานอย่างเดียว
อ่าในเรื่องงานนะคะบอกว่าในเรื่องของหน้าที่การงานในช่วงนี้วันพฤหัสเนาะ
อืม
การงานไปได้โอเคอยู่นะคะมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไกลด้วยซ้ำ
อืม เออ
นะคะ
นะฮะ
บอกว่าในช่วงนี้บอกว่าการงานเนี่ยมันก็จะไปได้เรื่อยๆยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไร
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
อ๋อฮะโอเคนะอ่ะอันนี้จ้าง
เป็นเรื่องการเดินทางมากกว่า
อ๋อเหรอคะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราพักเบรกก่อนนะฮะเดี๋ยวเบรกหน้าค่อยว่ากันต่อนะฮะ
ค่ะ ค่ะ